มาครับวิกเตอร์อาเมดาหลุดโดนแข้งโอ้โห
โอ้โห
ลงโทษเต็มตีนแล้วครับลูกนี้
สถานฟ้าศิษย์สองพี่น้องครับวันนี้จะเจอกับวิกเตอร์อัลเมดาจากบราซิล
นะครับไม่มีเกมการพนันครับ ทำมวยไทยให้เป็น
นี่ก็โอ้โหไม่ได้ให้เขียวง่ายโอ้โหจิ้มขวา
ที่พูดไทยชัดเจนคนหนึ่งครับ ดูดีๆครับคู่นี้เหมือนยกมวยเงินแสนมาให้ดูครับแต่ว่าย่นย่อให้เหลือ3ยกต่อย
ขึ้นลำขึ้น
เจ้าตองกวนอูถ้าดูอยู่ส่งลาย
โอ้โหมีปัดศอกนะครับวิกเตอร์
เด็กสงขลาหัวใจต้องเต็มต้องแรงหูยเจอศอกเจอศอกวิกเตอร์เข้าไปครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวมาแล้วหนามยอกกับหนามบงคนละสับนี่ครับต้องปรับตัวให้เร็วครับ
อ้าวโหเจอหมัดครับ
อ้าวครับ นะ
ตีได้ไหม
มันต้องอย่างนี้ครับชื่นใจครับชื่นใจ
โอ้โหจับ
การครับนั่งไม่ติดแล้ว โอ้โหนี่ขนาดสวมแมสนะครับพี่เลี้ยงตะโกนสุดเสียงใส่ไปโอ้โหเสียงอย่างเดียวสับอย่างเดียวเอาครับเดินแล้วสถานฟ้า
วิกเตอร์อัลเมดาครับให้เดินโอ้โหเข้าไปเจอศอกครับ
โอ้ย อย่าซึมเด็ดขาดครับมาที่โอ้ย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 แตกหรือเปล่าครับสถานฟ้า
โอ้โห โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าแตกกันยับเลยครับ Muay Thai Super Champ
ขึ้นมาครับวิกเตอร์อาเมดาหลุดโดนแข้งโอ้โห
โอ้โห
ลงโทษเต็มตีนแล้วครับลูกนี้ ถ้าบรรยาย
แม่ไปมีตำหนินะครับเจอศอกของวิกเตอร์อัลเมดาแตกไป
เร่งได้เร่งทำได้ต้องทำอ้าวล้มครับภาพรวมๆครับคุณมรุตเชิญครับ
นี่ครับโอ้โหแข้งขวาครับเกี่ยวไว้แล้วก็โดนหมัดเหมือนกันนะครับสถานฟ้านี่ตัวเองลื่นนะครับ
แม่ให้น้ำมาเจิงนองครับ ปลายฝนต้นหนาวแต่ว่าที่นี่แม่เวทีฉลับอยู่เรื่อยครับ ให้น้ำเยอะเกินไปครับดูจังหวะเสียบเข่าวงในครับ ยกเสียบไปเรื่อยครับ ทำดีครับยกนี้ของวิกเตอร์อาร์เมดาขยันขึ้นเยอะแล้วครับ แล้วมาโดนลูกนี้แหละครับ โอ้ยฟัน2ทีหางคิ้วซ้าย3ทีครับ หางคิ้ว ปีกเลยครับ
ลูกนี้ครับ ไปหลุดแล้วก็เจอคืนเลยครับ
ดูนะครับดูดีๆครับ
มาดูครับ
นี่ครับโอ้ย เฉือนเฉือนบางๆแตกดีนักแลครับแม่
และผล คะแนนของค่ำคืนนี้ เสมอครับ It's a draw สุดยอดจริง ๆ เลยนะครับ
โอ้โหดึงหลบได้
FC หน้าจอเอาอุ้ยโดนสวน
เอาละครับหนักเบานี่น่าจะรู้เลยครับแสงเทียนครับ อาวุธของดีแลนท็อป
รอท่าไม่ทันแล้วครับนี่ครับเตะก่อนออกก่อนทึงก่อนครับ
ของใครจะมีทีเด็ดโอ้โหเจอหมัดนะครับ
เอาแล้วครับ แม่วันนี้เข้มข้น
แหม่ลูกนี้ดึงหลบสวยครับแล้วก็คืนด้วยขวา ดีแลนท็อปครับยังหาจังหวะครับมาซ้ายยังไม่โดนเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว
โอ้โหเหน็บเข้าไปชายโครงแต่ละดอกครับ
อ้าวโอ้โหเจอเจาะ
จังหวะมันผิดไปหมดครับวันนี้ แม่วงในก็เจองัดซ้ายครับวงนอกก็เจอแข้งซ้ายเข้าไปครับ นี่ครับ ไปพับนอกขาพันกันเองต่างหาก
ดูลูกวงในครับหักมาโอ้โหลูกนี้ ไปตีติดแขนนะครับ นี่ครับแม่พยายามจะกระโดดถีบนะครับ
The Red Corner แสงเทียนเอกเมืองนนท์ from Thailand.
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์